หลากหลายเหลือเกินนะครับอาวุธมวยดูมีลูกถีบสกัดนี่ครับโอ้โหทีเด็ดนี่คือลูกดักแทงเลยครับแต่วงในพอปล้ำได้นี่ก็ตีน่ากลัวเลยนะครับเด่นผาด่าง
เป็นมวยที่มีเข่าแล้วก็มีศอกอันตรายทั้งคู่เลยนะครับ เพชรทวีชัยล่าสุดนี่ก็แพ้ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมมาครับส่วนเด่นผาด่างนี่ชนะเพชรอลังการคุ้งโรน้ำแข็งของจ่าอุ้มมา2ไฟซ้อนโอ้โห ว่าแกกล่าวฟันให้อยู่เลยครับอ้าวนายคีบคอแล้วเด่นผาด่างยกได้ไหมตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกใกล้มุมกรรมการธีรวัตรเลยแยกครับ ตีเข่ากันแรงทั้งคู่เลยครับเหลี่ยมจับเพชรทวีชัยก็ดูจับได้ดีแต่ว่าเด่นผาด่างแกไม่ต้องจับไปครับแกยกเลยโอ้ยศอกบวกกันแข้งขวาไปครับ เด่นผาด่างชนอย่างเดียวแม่กำลังสดกำลังห้าวเลยครับ
มาชุดนี้ครับที่แฟนๆบอกว่าเนี่ยครับชุดพิมพ์นิยมอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆเลยครับเวทประมาณ104 105ดูโอ้ยดูมาไม่ดูไม่ได้จริงๆครับคู่แรกคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ของเรา
ยุบไม่ยุบครับเด่นผาด่างยังเดินเข้ามาใหม่แต่ว่าต้องดูตาม้าตาเรือด้วยนะครับเพราะว่าเพชรทวีชัยแกมีดอกมีดักด้วยจังหวะบวกศอกน่ากลัวครับกรรมการแยก เดินต่อครับเดินหาตัวเจอไหมเอาฟันไปงัดศอกคืนมาแทงเข่าปิดกันไปตี เหลี่ยมนี้กดแขนไว้ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการกดแล้วก็แยกครับ
โอ้โหโอ้โหสุดมันนี่โอ้วิ่งเลยครับควบเข้าไปเด่นผาด่างมาแต่ว่านี่ครับเพชรทวีชัยแกรอดักอยู่แล้ววงใน ยังตีไม่ถนัดครับว่ากันต่อที่วงนอกเอาควบเข้าไปเด่นผาด่างนี่ครับ โอ้โห ดูครับคู่นี้โอ้โหน่ารักทั้งคู่เลยครับ
ดูแล้วสถานการณ์นี้น่าจะถึงชิงดำแน่ๆเลยครับมวยคู่นี้เด่นผาด่างนี้ไม่ยอมพยายามจะเร่งเต็มที่นะครับเอาจับได้เริ่มจะตีได้เสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยนะครับเพชรทวีชัยก็อาศัยหลักเหลี่ยมคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมการชกถือว่ายังเบียดกันเลยนะครับตอนนี้
แดงได้หลักได้เหลี่ยมครับน้ำเงินได้แรงปะทะรุ่นใหม่สดอ้าวใครล้มไม่มายังไม่มีใครล้มใช้กำลังกันเยอะเหลือเกินครับในช่วงนาทีสุดท้ายยก4ครับว่าเป็นนาทีสำคัญนาทีชีวิตเลยครับพี่บอล
โอ้ยนี่ครับมาทั้งคู่ครับดูครับดูเวลาแกออกอาวุธใส่คู่ต่อสู้เหมือนแบบมามีความสุขแล้วครับโอ้โหดูมาฝ่ายน้ำเงินแกก็วิ่งเข้าใส่เลยโอ้มุมแดงนี่ก็มารอดักรอโต้โอ้โหดูมานอกกับไหนนอกกับไหนตอนนี้มาหลุดเด่นผาด่าง
เอาละครับชนไปเรื่อยนะครับโอ้โหเรียกว่าเบียดกันสนุกนะครับทั้งนอกทั้งใน มาดูกันยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี่ชิงดำเลยครับโอ้โหเบียดเข้าไปยกนี้ดูว่าจะยิ่งชกยิ่งแรงหรือเปล่านะครับเด่นผาด่างเบียดปล้ำในแล้วก็เด้งตีได้สวยๆเหมือนกันเพชรทวีชัยจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับเรียกว่าจะใช้เหลี่ยมใช้ทรงนะครับคอยตั้งกำแพงหน้าแล้วก็แทงสู้ครับ
คู่นี้นี่ตีครับมากดมาเสียบถูกที่ถูกเวลาครับมุมแดงนี่ได้ในเรื่องของการผ่านมวยประสบการณ์ก็จริงครับแต่ว่าน้ำเงินนี่สดแรงขึ้นมาแล้วก็ขยันตื้ออ้าวตี อ้าวยกไม่ยกมามันใกล้เชือกกรรมการเลยงัดมากลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับมายกสุดท้ายผ่านไปประมาณเกือบ1 นาทีแต่ตอนนี้ครับมาเรียกว่าทั้งคู่โอ้ยไม่มีใครยอมใครจริงๆแม่กรรมการธีรวุฒิบอกกลางเวทีก่อนกลางเวทีก่อนนี่ครับมาเด่นผาด่างตามสไตล์เลยครับมาจอมบูจากหนองบัวลำพูแต่ว่าแดงกระบี่โอ้โหอาวุธสวยงามครับ
เอาละครับได้ลูกขยันแล้วครับเด่นผาด่างชนตลอดทีมงานก็บอกให้เดินนะครับแล้วก็ทำได้สวยๆนะครับมาครึ่งยกแล้วนะครับตอนนี้นี่ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจอีกแล้วนะครับ
มาใบสุดท้ายมุมไหนครับโอ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินครับเด่นผาด่างแดงรถดีของทั้งคู่ก่อนนะครับ ฝ่ายแดงครับนักชกจากขอนแก่นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับ พี่มาศครับสามารถพยัคฆ์อรุณโอ้ยอดมวยไทยตลอดการยอดแชมเปี้ยนโลกขวัญใจชาวไทยครับถือว่าเป็นยอดมวย2แบบตัวจริงเสียงจริงเลยครับแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับคุณโยชิสุภเศษนะครับคุณโยชิสุภเศษ แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนักชกในดวงใจแล้วก็ครูผู้ฝึกสอนครับนาลานครับไอมัดซากเหล็กสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์โอ้โหแค่ฟังชื่อก็หนาวแล้วครับนี่ครับเป็นทั้งเทรนเนอร์แล้วก็เป็นนักชกในดวงใจไอดอลของสายเพชรด้วยครับ30 ครั้งชนะ 20 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าพระยาไฟสิทธิสุวิทย์เล็กนะครับ ก็เนี่ยครับนักชกจากกาฬสินธุ์ดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานหัวหน้าคณะคุณมงคลหน่อเครื่องนะครับแล้วก็มี แจ็คกี้ยิมนะครับแจ็คกี้ยิมเป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมนักชกในดวงใจนี่โอ้โหดาวดังเลยครับ เจ้ายอดธงสจโต้งปลาจีนครับ43 ครั้งชนะ33แล้วก็แพ้10 ครั้งครับ
เอาละครับเดินขยับตามสไตล์แล้วครับสายเพชรแต่ว่าต้องระวังนะครับโอ้โหในช่วงต้นยกนั้นพลาดโดนก้านคอเข้าไปถึงกับย่อไปแล้วนะครับโอ้ยเอาละครับหมัดซ้ายต่อยเข้าไปทำท่าจะนิ่งเหมือนกันเลยครับเบียดเข้าหาเอาจิ้มลำตัวโอ้โหสายเพชรนี่ถือว่า
โอ้ย
อาวุธแรงเรียบร้อยเลยนะครับล่นลงไปนอนโอ้โหยกแรกเลยนะครับต้นยกนั้นหวดก้านคอเข้าไปถึงกับสุดนะครับ
โอ้โหนี่ครับ มามีนลานครับสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ <laughs> โอ้โแม่แค่ฟังชื่อก็ โอ้โหหนาวหนาวร้อนๆแล้วครับนี่ครับชมหน้าผู้ชนะฝ่ายแดงครับสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมโอ้โห เนี่ยครับเก็บคู่ต่อสู้ยกแรกเองครับดูภาพช้าครับ โอ้โหโอ้เนี่ยครับโดนก้านคอไปก่อนแต่ว่าโอ้โห มาย่อแล้วก็ลุกขึ้นมาสวมใจสิงครับ ถึงรูปร่างจะเสียเปรียบแต่ดูครับมางัดซ้ายไปก่อนครับโอ้โหงัดซ้ายปุ๊บแล้วก็มาอีกเป็นชุดเลยครับ ดูครับมาต่อยถูกทางถูกทรงครับ